หอย กราบทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คน ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวโต้ lifestyle มามาพี่น้องมา ได้ตำพี่น้อง กินตำคือเก่า ตำหยังละเหมือนตำตำหัวหอยพี่น้องนี่ ตำหัวหอยทานบักใหญ่ แซ่บๆพี่น้อง น้ำปลาร้าน้ำปลาแดกนัวๆใส่กับผักพี่น้อง ผักสดผักเข้าก็ได้ผักกะหล่ำแหน่แล้วก็ได้ผักบงนะพี่น้องทั้งลมบง ได้กระถินเนี่ยพี่น้องกระถินบ้านเฮา หลายเติบอยู่ มามาแซ่บๆน้ำกันพี่น้อง ตำหัวหอยพี่น้องตำซั่วใส่ลายแนวใส่ข้าวปุ้นใส่เป็นกระถินเนี่ยใส่กระปูหน้าเนี่ย ใส่มะกอกในมะนาวพร้อมพี่น้อง นัวๆแซ่บๆ กับอ่าบรรยากาศตอนเที่ยงพี่น้องอากาศร้อนมื้อนี้มีแดด ขึ้นยากพี่น้อง จวดรถจวดรถพี่น้อง มา ยกโซ่ให้พี่น้องมาเบิ่งก่อน มาแซ่บๆนำกันพี่น้อง ว่าร้านมันสิยาวพี่น้อง อดบ่ล้นทนบ่ได้เลย หิวเลย จวดจวดรถ น้ำลายไหลพี่น้องเมนูเอิ้นว่าเมนูยั่วน้ำลาย ยั่วน้ำลายไหล มาคำใหญ่ๆเลย อืม หัวหอย อืม อืม ชอบคือเก่า อืม กินยำใดก็แซ่บยำนั้นพี่น้องเอ้ย ประเภทตำนี่สองสามมื้อกินเทื่อหนึ่งพี่น้องบ่กินคู่มื้อดอก <laughs> จะได้พี่น้องสิว่าโอ้ยกินแต่ตำคู่มื้อคู่มื้อแท้ว่า พี่กันนั้นมันแซ่บพี่น้องให้แนวมัก คักคักคัก ขออนุญาตใช้มือเด้อพี่น้องเด้อ แสบตาเลย น้ำเผ็ดพุ่ง ผมถือตา อืม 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 แซ่บคือเก่า เผ็ดอยู่พี่น้อง เผ็ดนัวเผ็ดนัว เผ็ดนัวเผ็ดเผ็ดนัวเผ็ดแซ่บ ปูนา อืม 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 คักอีหลี เผ็ดสู้บ่ถอยพี่น้อง อืม อืม โอ้ เผ็ดคักอีหลี ยำหัวหอยเชอรี่กรุบคัก อืม คักอยู่พี่น้องคักอยู่ <coughs> เว้าบ่หลายปานใดเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ เน้นกินอย่างเดียว หิวแล้วพี่น้อง เผ็ดอยู่พี่น้องแต่ว่าเผ็ดแซ่บ เป็นคนกินเผ็ดบ่ค่อยได้ คักอยู่คักอยู่พี่น้อง เสร็จ เกลี้ยงตับเกลี้ยงตับ เหลือแต่ตอนมะกอกตอนมะเลน เหลือแต่น้ำ นัวคักนัวคัก สุดน้ำจังหวัด คักกูคักอยู่ตับหัวหอย เอ้า สำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนีก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เผ็ดแล้วเผ็ดแล้วหาแนวแก้เผ็ดก่อน ขอบใจหลายๆผู้ที่ว่าเขามาเบิ่งแต่ต้นจนจบเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนีก่อนพี่น้อง ขอบใจหลายๆเด้อขอบคุณทุกท่านก็แล้วกันเนาะที่ว่าแวะเข้ามาให้กำลังใจกันเบิ่งแย่งเอากันพี่น้อง ขอบใจเด้อขอบคุณหลายๆครับบ๊ายบาย